สุดยอด สุดยอด
All right, and now, ladies and gentlemen, please welcome the
The Parade of
Parade of Athletes.
Athletes ขอต้อนรับทัพนักกีฬาจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นำขบวนพาเหรดมาด้วย มาสคอต The Suns ทั้ง หก ป้ายชื่อประเทศ และธงชาติของทั้ง สิบเอ็ด ประเทศสมาชิกอาเซียนครับ
Leading the parade are the six The Suns mascots, followed by the country name placards and the national flags of all eleven ASEAN member nations. ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาจากทั้ง ห้าสิบสี่ ชนิดกีฬานะคะ ที่ร่วมกันเดินเข้าสู่สนามแห่งนี้ในรูปแบบของขบวนแห่งมิตรภาพและความเป็นหนึ่งเดียว โดยขบวนพาเหรดในค่ำคืนนี้นะคะ จะไม่ได้แบ่งตามประเทศ แต่เป็นการเดินเคียงข้างกันในฐานะเพื่อนร่วมการแข่งขัน เป็นขบวนแห่งความภาคภูมิใจของซีเกมส์ค่ะ
นักกีฬาทั้ง ห้าสิบสี่ ชนิดนะครับ จะร่วมกันเดินขบวนลงสู่สนามแห่งนี้ พร้อมด้วยผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในทุกมิติ ทั้งทีมงาน ผู้ฝึกสอน เจ้าหน้าที่ และผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันจากทุกฝ่ายครับ เพราะทุกคนคือส่วนสำคัญที่ทำให้การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ น่าจดจำ ทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งให้กับนักกีฬาทุกคนที่เข้าสู่สนามของเราครับ
Another big round of applause to welcome all our athletes from all eleven ASEAN member nations. And here come the athletes from all fifty-four sports disciplines entering the stadium together as a parade of friendship and unity. Tonight, Parade is not divided by nations, but by athletes walking side by side as fellow competitors, a procession that proudly embodies the true spirit of SEA Games.
Not only athletes from all fifty-four sports disciplines, but also the many individuals behind their success, including coaches, officials, organizing teams, and all those who contributed to the games in every capacity are part of this procession.
สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ มีการชิงชัยเหรียญทองรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญทอง จากกีฬาทั้งหมด ห้าสิบสี่ ชนิดนะคะ โดยแบ่งเป็นกีฬาสากล ห้าสิบ ชนิด ดังต่อไปนี้ค่ะ
ว่ายน้ำ กรีฑา ยิงธนู แบดมินตัน บาสเกตบอล
เรือคานู กรรเชียง จักรยาน ขี่ม้า ฟันดาบ ฟุตบอล
กอล์ฟ ยิมนาสติก แฮนด์บอล ฮอกกี้ ยูโด รักบี้
เรือใบ ยิงปืน เทเบิลเทนนิส เทควันโด เทนนิส
ไตรกีฬา วอลเลย์บอล มวยปล้ำ ไอซ์สเก็ต ไอซ์ฮอกกี้
ปัญจกีฬา ยกน้ำหนัก เบสบอล ซอฟต์บอล บิลเลียด สนุกเกอร์
มวยสากล ฟลอร์บอล อีสปอร์ต มวย เน็ตบอล
ปัญจศีลัต เปตอง เซปักตะกร้อ สควอช โบว์ลิ่ง
เอ็กซ์ตรีม คาราเต้ ยูจุตสึ คริกเก็ต วูซู
กาบาดี เทคบอล คิกบ็อกซิ่ง วูดบอล และหมากรุกสากลค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกีฬาสาธิต สาม ชนิดด้วยนะครับ ซึ่งได้แก่กีฬาทางอากาศ จานร่อน และชักเขย่อรวมถึงกีฬาส่งเสริมมูลค่าอีกหนึ่งชนิด คือ เอ็ม เอ็ม เอ หรือ Mixed Martial Arts หรือศิลปะการต่อสู้แบบผสมครับ เสียงอย่าแผ่วครับให้กับทัพนักกีฬาครับ
Big round of applause, ladies and gentlemen, for all our athletes.
Keep the energy going. Give it up.
What an energy! What energy!
ยอดเยี่ยมเลยครับ
Let's cheer for them forever in our hearts.
โอ้โห พลังเหลือล้นจริงๆนะครับ ในราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้ สปิริตจากเพื่อนพี่น้องนักกีฬาครับ รวมเป็นหนึ่งเดียว
Memories that are sealed all together forever. ทุกท่านคะตลอดระยะเวลาของการแข่งขันนะคะนักกีฬาทุกคนต้องผ่านทั้งการฝึกซ้อมความกดดันทุกคนนะคะต่างทุ่มเทหมดทั้งแรงกายแรงใจค่ะเพื่อที่จะคว้าชัยชนะนะคะและนี่คือช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจที่ทุกคนได้เดินเข้าสู่สนามแห่งนี้ร่วมกันในพิธีปิดการแข่งขันในค่ำคืนนี้ค่ะ
What you are witnessing right now is more than a parade. It's the gathering of athletes from fifty-four different sports disciplines, walking side by side, not as competitors, but as one SEA Games family.
Behind every athlete on this field, there is a story of discipline, sacrifice, and countless hours of preparation. And tonight, ladies and gentlemen, this walk is a celebration of every step they've taken to get here.
ภาพของการเดินเคียงข้างกันในค่ำคืนนี้ครับ ได้สะท้อนจิตวิญญาณของ ซีเกมส์ ได้อย่างชัดเจน การแข่งขันที่เริ่มต้นจากความมุ่งมั่น และเสร็จสมบูรณ์ลงด้วยมิตรภาพ ที่ก้าวข้ามพรมแดนของภาษาและสัญชาติครับ
Well, this parade reflects the true spirit of the SEA Games, competition driven by passion and unity built through mutual respect. Different nations, different sport, but one shared journey.
ขอเสียงให้กับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังของการแข่งขันในครั้งนี้ทุกชีวิตด้วยครับ
Let's hear it again one more time for all everyone.
Our supporters who behind the scene of this competition.
Right.
สำหรับนักกีฬาหลายคนครับ ซีเกมส์ในครั้งนี้อาจเป็นการแข่งขันครั้งแรก และสำหรับหลายท่านอาจเป็นซีเกมส์ครั้งสุดท้ายในชีวิตของการเป็นนักกีฬา แต่ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหน ค่ำคืนนี้คือช่วงเวลาที่ทุกคนได้ยืนอยู่บนสนามเดียวกันด้วยความภาคภูมิใจอย่างเท่าเทียมครับ
For some athletes, this may be their first SEA Games. For Others, it may be their final appearance on this stage, but tonight they all stand here as equals, celebrating effort, resilience, and pride all together.
และนี่คือภาพแห่งความทรงจำที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะภายในสนามการแข่งขันนะครับ แต่ว่าเกิดขึ้นในหัวใจของทุกคนที่มีส่วนร่วมกับการแข่งขันซีเกมส์ในครั้งนี้ครับ
These are moments that go beyond medals and results. They become memories shared by athletes, teams, and everyone who has been part of these games.
ขณะนี้นะครับขบวนพาเหรดของเราได้เข้าประจำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านครับ ได้ร่วมกันเก็บภาพแห่งความทรงจำนี้ เพราะนี่นะครับคือช่วงเวลาที่ซีเกมของเราได้รวบรวมผู้คนทั้งภูมิภาคเอาไว้ด้วยกัน ผ่านพลังของกีฬาอย่างแท้จริงครับ
As the parade reaches its final moment, let us take in this powerful scene, a celebration of sport, a celebration of unity, a celebration of Southeast Asia.
เพราะฉะนั้นทุกท่านครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความชื่นชม แสดงความขอบคุณให้กับนักกีฬา ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ A big big round of applause for all they really deserve.